สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับอาร์ตก็พาทุกคนมาอยู่ในช่อง Art Love Tree นะครับอาร์ตคนรักต้นไม้นะครับ วันนี้อาร์ตก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาชมบอนกระดาดด่างนะครับซึ่ง เขาจะอยู่ในตระกูลของอโลคาเซียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลายของเขาชัดๆเลยนะครับ สำหรับบอนกระดาดด่างต้นนี้นะครับอาร์ตก็ซื้อมานะครับรับมาได้ประมาณ เดือนกว่าๆแล้วนะครับน่าจะประมาณหนึ่งเดือนอีก สามสี่ วันนี่แหละครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ ตอนที่ซื้อมาใหม่ๆนะครับ บอนกระดาดด่างต้นนี้นะครับก็จะมีอยู่แค่ประมาณสองใบ กับอีกหนึ่งหลอดนะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับตอนนี้ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้ว นะครับบอนกระดาดด่างของอาร์ตนะครับก็ได้เจริญเติบโตแล้วก็ สมบูรณ์มากเลยนะครับทุกคนแล้วก็เขายังไม่มีการทิ้งใบเลยนะครับ ซึ่งตอนที่อาร์ตรับมานะครับทุกคนอาร์ตก็ได้เปลี่ยนกระถางใหม่ นะครับซึ่งเป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ส่วน ในเรื่องของการ ใช้วัสดุในการปลูกเจ้าอโลคาเซีย บอนกระดาดด่างนี้นะครับอาร์ตก็ ใช้หินภูเขาไฟนะครับ ผสมกับ ดิน ที จี เอส Green Soil นะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของ อ่า เปลือกสนนะครับ มาอยู่ในส่วนผสมของการ ใช้ในวัสดุในการปลูกเจ้าต้นบอนกระดาดด่างนี้ด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่า เขาค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์นะครับ ถามว่าอารดน้ำยังไงนะครับในวิธีการดูแลเนาะก็คือรดน้ำบางทีก็ถ้าเกิดว่าอากาศค่อนข้างที่จะมีฝนตกมานะครับอากาศชื้นๆนะครับอากาศภายนอกค่อนข้างชื้นๆนี่อาร์ตก็จะ ไม่ได้รดน้ำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ ไม่มีฝนตกนะครับอากาศค่อนข้างที่จะแบบ อากาศร้อนอบอ้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะสังเกตดูดินของเขานะครับว่าดินของเขาเนี่ย พอที่จะรดน้ำหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วนะครับ อาจเป็นคนที่ชอบรดน้ำอยู่แล้วนะครับก็บางทีก็ ต่อให้มีฝนตกหรือว่าฝนไม่ตกนะครับบางทีก็รดเกือบทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวัสดุที่เราปลูกนะครับก็ควรที่จะแบบ โปร่งๆเข้าไว้นะครับเนื่องจากถ้าเกิดว่ามีเป็นวัสดุที่แบบชื้นมากจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้บอนกระดาษของเรานะครับอาจจะเกิดอาการทิ้งใบลงไปนะครับแล้วก็อาการที่เขาทิ้งใบนั้นนะครับก็เกิดจากการที่แบบว่ารากของเขานะครับ อาจจะเน่าเนาะรากของเขาโคนของเขาที่อยู่ในดินนะครับอาจจะเน่าอาจจะเสียหายนะครับอาจจะติดเชื้อนะครับในตรงนี้เขาก็จะมีอาการทิ้งใบไปนะครับก็คืออาร์ตเคย เคยทำคลิปให้ดูเนาะเกี่ยวกับการช่วยชีวิตเจ้าบอนกระดาดด่างนะครับ ซึ่งอาร์ตก็ช่วยชีวิตได้สำเร็จนะครับ ก็คือเนี่ยตัวนั้นนะครับเนี่ยตอนนี้เขา อาร์ตก็เอาออกจากถุงอบแล้วนะครับ อาร์ตมีความรู้สึกว่าเขาเขารอดแล้ว แล้วเขาก็แตกใบขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ เนี่ยสำหรับใบนี้นะครับ แล้วก็จะบอกว่าตอนนั้นนะครับ ใบของเขาเนี่ยจะแบบ ทิ้งใบแล้วก็ใบที่ทิ้งไปก็มีอาการแบบว่าใบเหลืองๆนะครับเพื่อนๆ ใบเหลืองแล้วก็หลอดที่เขาแทงมานะครับเขาไม่กางสักทีเลยนะครับอาร์ตก็ผิดสังเกตเนาะแล้วก็ใบ <coughs> ขออภัยครับ ใบที่แบบว่าเหลืองๆก็ จะแบบว่าทิ้งใบไปแล้วก็เน่าไปนะครับอาร์ตก็เลยเอา เขาออกมารื้อดูกระถางนะครับ ปรากฏว่า ปรากฏว่ารากของเขาเนี่ยเป็นออกเป็นเมือกๆนะครับ แล้วก็หลุดออกมาเลยนะครับ ก็คือว่ารากของเขาก็จะเสียหายนั่นเองนะครับ อาร์ตก็อบได้ประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับเนี่ยตัวนี้ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะครับ น่าจะสักประมาณเอ่อสามอาทิตย์เกือบเกือบสี่อาทิตย์นี่แหละครับ แล้วอาร์ตก็คิดว่าแบบเขามีหลอดใหม่ออกมาเนาะ ส่วนใบนี้เนี่ยหลอดหลอดอันนี้แหละออกมาเสร็จแล้วเขาก็กางแล้วหลอดอันนี้ก็ ยังไม่ขยายดีนะครับ ยังไม่ขยายดียังไม่กางเท่าไหร่ พอดี เพิ่งกางวันนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็มีความด่างอยู่นะครับ แต่ต้นนี้อาร์ตก็เอามาแบบ ก็คือว่าเขาบอกว่าบอนกระดาษที่แบบไม่ค่อยมีความด่างนะครับเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีกว่า บอนที่มีใบที่ค่อนข้างที่จะด่างเยอะนะครับ เนื่องจากเขาจะมีคลอโรฟิลในการสังเคราะห์แสงค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยเอามาปลูกแต่ปรากฏว่า <laughs> ไอตัวที่ด่างๆเยอะๆแบบนี้นะครับ ปรากฏว่าเจริญเติบโตกว่า อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ ความแข็งแรงของต้นด้วยนะครับ ทุกคน ความแข็งแรงของต้นด้วย แต่จริงๆแล้วนะครับ ตาม ตามทฤษฎีจริงๆเนาะ บอนกระดาษที่แบบว่า มีความด่างค่อนข้าง น้อยเนี่ย เขาก็ จะมีตัวที่เป็นสีเขียวๆนะครับ ก็คือมีคลอโรฟิลเนี่ย ค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเจริญเติบโต การที่จะปรุงอาหาร การที่จะสังเคราะห์แสงเนี่ย มันก็ มันก็น้อยอยู่แล้วนะครับ มีการปรุงอาหารที่ไปหล่อเลี้ยงได้ ไปหล่อเลี้ยงลำต้นได้อาจจะไม่เต็มที่นะครับ ก็จะทำให้ เขาเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่นะครับ แต่ส่วนที่ บอนอันไหนที่แบบว่าไม่ค่อยด่าง นะครับ บอนอันไหนที่มันไม่ค่อยด่าง มีความด่างค่อนข้างน้อย เขามีพื้นที่สีเขียวค่อนข้างที่จะ เยอะ เขามีคลอโรฟิลเยอะ ก็จะทำให้การปรุงอาหารไปหล่อเลี้ยงลำต้นเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ ก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็ต้อง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเลือกนะครับ ต้นไม้ที่จะไปเลี้ยงนะครับ ไปปลูกนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ควรที่จะเลือกที่มีความด่างน้อยๆเข้าไว้นะครับ เนื่องจากถ้าเกิดว่าเราเลือกอันที่แบบมีความด่างค่อนข้างสูงเนี่ย อาจจะทำให้ ต้นไม้ที่เราซื้อมานะครับเจริญเติบโตค่อนข้างช้านะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักวิธีการเลี้ยงนะครับแล้วก็การช้ำน้ำก็จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับ ต้นที่มีความด่างค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับและสิ่งสำคัญเลยวัสดุปลูกนะครับไม่ว่า ทุกคนจะเลือก ต้นไม้ที่มีความด่างมากด่างน้อยนะครับปัจจัยสำคัญเลยนะครับวัสดุในการปลูกก็จะต้องเข้าใจด้วยว่าต้นไม้ ชนิดไหนนะครับ ต้นไม้แบบไหนจะต้องใช้วัสดุปลูกแบบไหนนะครับที่ ให้เขาสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับเจ้าต้นบอนกระดาษเนี่ยนะครับ เขาจะอยู่ได้กับสภาพ ดินที่แบบว่า โปร่งๆนะครับแล้วก็เป็น วัตถุอินทรีย์ที่แบบระบายน้ำได้ดีนะครับเขาก็เจริญเติบโตได้ดี นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ ใบเขาสวยมากดูความด่างของเขาสิครับทุกคน แบบด่างทุกใบแล้วก็แบบ อาจคิดว่าเขาด่างแบบเทพมากเลยแล้วเขา อาการที่แบบช้ำน้ำก็ไม่ค่อยมีนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับในแต่ละใบ ก็ถือว่าวัสดุปลูกอันเนี้ย มีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพในการที่จะนำมาปลูกเจ้าต้นบอนกระดาดด่างนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ นะครับก็ได้พาเพื่อนๆทุกคนมาชม บอนกระดาดด่างนะครับ แล้วก็ได้แนะนำวิธีการเลี้ยง เคล็ดลับ นะครับเทคนิคในการเลี้ยงเจ้าบอนกระดาดด่าง เพื่อให้เพื่อนๆนำไปปรับแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้นะครับในการที่จะ ไปบูรณาการในการเลี้ยงดูนะครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับดูดีๆสำหรับวันนี้นะครับก็ แค่นี้ก่อนนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ